สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ เห็นไหมคะ นี่สาวภูธรถือผักอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างนี่คือผักอะไรคะ นี่นะคะก็คือผักเคลค่ะ ราชินีแห่งผักใบเขียวนะคะ ผักเคลนี้นะคะเขาจะมีใบหยิกๆๆๆแบบนี้นะคะ จะเหมือนคะน้านะคะ แต่จะเป็นใบหยิกแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ นี่ก็คือด้านหน้า ผักเคลในนี้นะคะ มีประโยชน์มากมายนะคะ เขาถึงได้เป็นราชินีแห่งผักใบเขียวค่ะ วันนี้สาวภูธรก็นำประโยชน์ดีๆ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ของผักเคลนะคะ เคลใบหยักค่ะ เราไปฟังประโยชน์ดีๆของผักเคลกันเลยดีกว่าค่ะ เคลนะคะ หรือคะน้าใบหยิกนะคะ เป็นผักใบเขียวนะคะ ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากๆค่ะ จนได้เรียกว่า superfood เลยนะคะ สารพัดประโยชน์ช่วยเพิ่มสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ สุขภาพดี สายเฮลตี้ไม่ควรพลาดนะคะ ต้องหามาทานเลยค่ะ 10 ประโยชน์นะคะของผักเคลนะคะ ก็มีไฟเบอร์สูงนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงโรคเบาหวาน 2 ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ป้องกันโรคความดันสูงนะคะ 3 เคลมีส่วนช่วยปกป้องดวงตาไม่ให้สายตาแย่ลงเมื่ออายุมากขึ้นนะคะ ก็มีสารลูทีนและซีแซนทีนนะคะ เคลก็มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงและป้องกันมะเร็งได้ด้วยค่ะ เคลนะคะมีคลอโรฟิลล์สูงมากค่ะ ช่วยดักจับสารก่อมะเร็งนะคะ แล้วก็มีโพแทสเซียมนะคะ ช่วยเสริมสร้างสุขภาพของหัวใจได้ด้วยค่ะ และก็อาจจะช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเคลเนี่ยเขามีโปรตีนสูงในร่าง เขามีโปรตีนนะคะ มีโปรตีนอยู่ในนี้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ สาวๆท่านใดที่กำลังลดน้ำหนักนะคะ ก็นำเคลมาทานก็ได้นะคะ ก็มีเบต้าแคโรทีน วิตามิน A ช่วยบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมนะคะ ให้แข็งแรงค่ะ เคลเป็นแหล่งแร่ธาตุชั้นดีเลยนะคะเนี่ย แต่ที่สำคัญนะคะ ไม่ควรกินเคลมากเกินไปนะคะ สุดท้ายนะคะ ไม่ควรทานเคลมากเกินไปนะคะ เพราะว่าอาจจะส่งผลเสียให้กับระบบต่อมไทรอยด์ได้นะคะ ยังไงแล้วนะคะ แล้วก็ทานให้พอดีนะคะ แต่ทานมากจนเกินไปนะคะ วันนี้สาวภูธรก็มีเคล็ดลับดีๆ มาเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สาวภูธรด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ทานผักเพื่อสุขภาพนะคะ ต้านโรคค่ะ